ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ The Beard Boy on Street ครับ วันนี้ EP 2 เรื่องราวของไอ้เครานะครับ วันนี้พอดีมาออกงานที่ห้างปอโตชิโน่นะมาขายคั่วไก่แล้วก็ search หาก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆมาเจอครับร้านอยู่ร้านหนึ่งอยู่ในหลืบเลย อยู่ริมทางรถไฟครับ เดี๋ยวเรื่อง แผนที่หรืออะไร เดี๋ยวผมส่งให้ดูในลิงก์ในคลิป โอเค นี่ครับร้านชื่อร้าน นี่ป้ายใหม่ นู่นป้ายเก่า นี่ครับ สังเกตดี ครับผมมาแล้วเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าไอ้เขาจะพาไปแดกอะไร นี่เสื้อสวย อุดหนุนไอ้ซอมหน่อยซอม ซอส นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน EP 2 วันนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดถึงงานเจ้าของร้านโคตรแนว ผมมากินแล้ว มากิน2 ครั้งแล้ว แล้วทีนี้ผมติดใจผมเลย ถ่ายทำเลยดีกว่า ชวนมานะมาออกกองกัน ชวนทีมงานมา เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับ สภาพร้าน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับบ่ายโมง นี่ครับร้านอยู่นี่ โอ้ นี่ครับ คนเพียบ บอกเลยคนเพียบวันนี้
ขอบคุณครับแจ๊ค ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อครับ
ครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศสภาพร้านคนเยอะนี่ครับเมื่อกี้ผมเดินมาระหว่างที่มานะไปเก็บภาพผมเจอพี่เจตครับ
สวัสดีครับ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 พี่โอ๊ตครับ
สวัสดีครับพี่เจตครับ พี่เจต เป็นเจ้าของเพจ BETA พาชิมนะครับของสมุทรสาครชาวมหาชัยรู้จักกันดี
ครับ
นี่ครับตัวจริงเสียงจริง
ไม่ครับ
เราเคยเจอกันที่งานโปโตชิโน่ที่ผมไปออกงาน
ครับอร่อยมากผมไปชิมมาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวซุ้มเนี่ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
ไป ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่คั่วไก่
คั่วไก่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หม่าล่าเด็ดมากนะ
อันนี้เขาก็ติดตามเราอยู่เราก็ติดตามเขา
อันนี้จริงจริง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พี่เจสั่งอะไรกินแล้วเดี๋ยวเราจะกินอะไรกันดีมานะ
เมื่อวานผมมาลอง
ออกมาถ่ายไปแล้ว
กะเพราผัดกะเพราเด็ดมากเขาบอกมีคนให้สูตรมาเขาบอกพอดีไปเจอคนบ้าๆอีกคนนึงอ่ะเขาเดินข้างถนนแบบเฟิร์มๆอะไรเงี้ยเขาให้สูตรมาอร่อย
ฟังดูคล้ายๆกูเอง
ชื่อโอ๊ตอะไรสักอย่าง กูเลย
เฮ้ยกูขอโทษ
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยผมชิมแล้ว
อร่อยมากนะอร่อยมากนะ
อร่อยอร่อยอร่อย
เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรา
แม่
อันนี้ครับเจ้าของร้าน
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ลูกจ้าง
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวค่อยถามชื่อกัน
ได้ครับ
ทำไปถามไปได้ไหม
ครับผม
เดี๋ยวรบกวนคนเยอะ
เดี๋ยว ถามจะโดนตบ
ปกติก็งงเลย
ผมถ่ายได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
โดนลูกค้ากระทืบปะเนี่ย
ได้บอกชื่อซุ้มก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาจากซุ้มมือปืนนะเปล่าเนี่ยดูท่าทางเจ้าของร้านเนี่ย
อย่างที่ผมบอกเจ้าของร้าน character ชัดเจน ลองดูเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาถามชื่อกัน
ขอหมูตุ๋นครับ
นี่ยืนสลับกัน ผมนี่ทักผิดอะบอกเลยอะ
เมื่อกี้ลูกค้ามาก็ทัก
ขายดีไหม
ขายดีไหม
ได้ยินแล้วขายดีไหมว่าคนเยอะ
ฝาแฝดครับ เดี๋ยวเรามา นั่งหาที่นั่งกันแล้วเดี๋ยว สั่งเมนูอะไรเด็ดๆเดี๋ยวเราสั่งหมดเลยวันนี้เดี๋ยวจะมีพี่เจ BETA พาชิมร่วมด้วย
ที่ร้านนี้เด็ดที่สุดก็คือ ใบกะเพรา มันต้องเด็ดใส่ทั้งก้านไม่ได้
เขาขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยเขาไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเอา
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าของร้านเล่นกับเราด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้อะไรกันแล้วมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวด้วย
ก๋วยเตี๋ยวผมก็ใส่ใบกะเพรานะ
งั้นเดี๋ยวเราดูกันเมนูมานั่งเลย
ไป
อันนี้ของพี่เจสั่งอะไรไปแล้วครับ
ผมสั่งบะหมี่แห้งครับ
บะหมี่แห้งต้องติ๊กมาไม่ต้องเนาะ
ต้อง
ติ๊กครับเดี๋ยวผมติ๊กให้พี่เจก่อน
เอาผมส่งสั่งไปแล้วสั่งไปแล้ว
โอเค
คือที่นี่ต้องรีบสั่งก่อนกินประมาณ15 นาที
โอ้แต่คนเยอะจริง
เยอะเยอะมากครับมาตอนเที่ยง
ระหว่างที่เราถ่ายกันเนี่ยคือจริงๆคนเข้าออกไปหลายชุดแล้วนะ
ใช่ครับ
เยอะเยอะจริง เดี๋ยวผมจะติ๊กเดี๋ยวผมเอาเมนูให้ดู
เมื่อกี้คนมียืนรอริมทางรถไฟเพียบเลย
น้ำเนื้อ
ไปขึ้นรอขึ้นรถไฟ
นะเป็นอย่างนี้
อย่างเงี้ย
กะเพรา
มีนะครับมีนะครับ กะเพราสูตรเด็ดครับ
เนื้อตุ๋น
กะเพราสูตรเด็ดนะครับ เป็นสูตรที่จะบอกว่าเขาได้มาจาก นักหนุ่มพเนจรคนหนึ่งเจ้าของสูตรตายไปแล้วน่าเสียดาย ข้ามทางรถไฟไม่พ้นเอายังอยู่
นั่งอยู่นี่ พอดีตอนนั้นมากินงานแล้วก็ช่วยๆกันเห็นน้องเขามันต้องปรับปรุงนิดนึงอะไรนิดหน่อยๆเราก็ช่วยเขา
แต่ตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่รสชาติดีกว่าเดิมเยอะ
จริงๆรายการเราเนี่ยทำเพื่อแบบเราก็ช่วยเหลือพี่น้องร้านอาหารด้วยกันนะ
ดีอันนี้ดี
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงร้านไหนที่ว่าเอ้ย คุณแย่ตรงไหนถ้าเราไปกินเงี้ยเราแนะนำและช่วยได้เราก็จะช่วยถ้าคุณทำตามก็ยิ่งดีเดี๋ยวเนี่ยทำเพื่อสร้างมาเพื่อช่วยครับง่ายๆ
คือบางทีเราแนะนำไปคุณไม่ต้องมาทำตามเราตอนนี้หรอก
ใช่ใช่
จนวันหนึ่งถ้าคุณเจอปัญหาแล้วคุณเอ๊ะไอ้นี่มันเคยบอกเราอย่างนี้หว่าก็ลองดูเผื่อดี
เนื้อน้ำซุป ดีไซน์ร้านนี่แบบ
ต่อโม
ผมว่าเฟี้ยวนะถ้าใช้คำผมวัยรุ่น มันดูแล้วมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดามันดูแล้วมีอะไรอ่ะมีเรื่องราวแล้วก็คนขายมี character แบบจ๋าเลยจัดๆเลย เดี๋ยวเข้าไปดูได้เลยเข้าไปดูใหม่ แล้วนี่ผมขอโชว์เมนูอีกที
ต่อมาทำไม่ถูกอ่ะ
นี่แหละคระเพราเนื้อตุ๋น
นี่นะครับ
เล็กน้ำตก โคตรเด็ด นะครับตอนนี้อาหารเราก็มาแล้ว หลังจากที่ใช้เวลารอไปประมาณเกือบชั่วโมงนะอันนี้พูดจริงๆคือคนเยอะมากๆคนเยอะมาก
คือถ้ามาช่วงเที่ยงจะเจออย่างนี้แหละ
ๆใช่รีมาตั้งแต่ตอนเที่ยงครึ่งนะที่มากับมานะมาทีมงานนะเราก็เห็นแล้วว่าลูกค้าเยอะขนาดไหน มีทั้งมายืนรอข้างนอกด้วยมีทั้งไรเดอร์แล้วก็ลูกค้าในร้านด้วย เดี๋ยวจะหาผมหลอกไง ผมมากินก่อนที่จะเอารายการมาถ่ายเนี่ย นี่ดูทำไมถึงต้องสั่งอย่างนี้เพราะคนแม่งเยอะจริงๆไม่ได้ตอแหล นี่แล้วที่ผมมากินแล้วติดใจคือนี่กะเพราเนื้อตุ๋นกะเพราหมูตุ๋น นี่ แล้วที่ผมสั่งบ่อยๆเลย เหลาครับเหลาเนื้อทุกอย่างไม่ต้องลวกครับ ตักน้ำซุปร้อนๆราดเลยสุกในชาม
อืมอืม
นี่อันนี้เป็นแบบยาจีนนะยาจีนยาจีน แล้วที่ผมชูอีกอันนึงคือ น้ำตกอันนี้ผมไม่เคยกินนะตั้งแต่มา ผมไม่ได้ชอบพวกยาจีนมากกว่าอันนี้เลือดข้นๆ ปรุงมาแล้วด้วยชิมก่อนปรุงนะครับ บะหมี่ดีครับเส้นบะหมี่นี่ ใสๆเด้งๆ เหมือนที่มานะถ่ายไปชุดแรกของพี่เจต เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน จริงๆครั้งก่อนมาเนี่ยไม่ได้กินเนื้อเลยเนื้อหมด วันนี้มาเร็ว
เนื้อนี่ต้องยำก่อนไหมครับ
ไม่ใช่คนละเนื้อกัน
ไม่ใช่เหรอ
คนละเนื้อ อันนั้นก็ชอบนะ
ก็ชอบอยู่
นี่เดี๋ยวเนื้อตุ๋นบีบมะนาว สูตรเนี่ยมันบีบมะนาวคล้ายๆคุ้นๆมากเลย
เหมือนตอนผมกินสมัยเด็กๆไง อ่า
<laughs> ที่ร้านก็ทำที่ร้านก็ทำ
อื เหมือนตอนกินกับคั่วไก่เลย
โอ้ยไม่พูดร้านนี้บ้าบอ
น้องบอเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยคั่วไก่มาล่าเนี่ยบีบมะนาวหน่อยแม่จี๊ดมาก
เจ้าของมันนะบ้า นี่เดี๋ยว ผมจริงๆอยากมากินกะเพราเนื้อตุ๋นเข้ามาแล้วคนเยอะหมด
ว่าผมจัดไปแล้ว
พี่กินไปแล้วเหรอ
จัดไปแล้วครับ
นี่ อนุญาตนะครับ
เชิญครับ
จริงๆไข่ดาวสุกไปหน่อย ถ้าไม่สุกนะภาพสวยเลยนี่ผมคลุกก่อน ผมขออนุญาตกินเหมือนที่คั่วไก่กันคลุกทุกอย่างแม่งจะแบบรวมกันรสชาติ
อืม ดูมวลสารนะครับคุณผู้ชมเข้มข้นมากอ่ะ
คือมันเป็น feel น้ำขลุกขลิกนะเหมือนที่ผมชอบอยู่แล้ว กะเพราต้องน้ำขลุกขลิกนะสำหรับผมนะคือแห้งๆก็อร่อยแต่มันก็แล้วแต่คน จริตคนแม่งไม่เหมือนกันเรื่องการแดก
เออจริงๆบางคนถามผมนะว่าไปรีวิวอาหารพี่ร้านไหนอร่อยผมก็บอกร้านนี้อร่อยเขาตามไปกินโหพี่ไม่เห็นอร่อยเลย
ผมบอก
คืออย่างเราชอบกินหวานก็ชอบกินเค็มจบแล้ว
ใช่ใช่ใช่คือจริตของอาหารแม่งไม่เหมือนกัน
ใช่
อย่างที่ผมบอกเนี่ยอร่อยอร่อยคือบางทีผมมากินแล้วอ่ะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ถ้าตามมาไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรครั้งเดียว
อืมอืม
อันนี้แค่ เรามากินแล้วถูกใจเราเนาะแล้วพอดีทีมงานที่มาเขาก็ถูกใจด้วยก็เลยก็มากันอีกแล้วก็เลยมาถ่ายด้วย นี่คำแรกเลย มื้อเช้าสำคัญเสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันบ่าย 2แล้วมื้อเช้า อืมหืม
ตั้งใจมากินมารอถ่าย
อืม
มีผักแหนม
จุดเด่นเลยคือตอนใส่ปากเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราจะได้กลิ่นควันกระทะก่อนเลย เด็ดมาก
แม่งไม่เสียแรงที่รอ
จริง
โอเคเอาลุย
อ้าว ผมมาก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
อันนี้ยังไงอันไหนยังไงผมก็ต้องเก็บไว้อันนี้ ทีเด็ดมาก เดี๋ยวมานะสั่งเพิ่มเลย
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาเข้มข้นหมดเลยนะแล้วยิ่งเป็นแห้งก็อร่อยแล้วก็
น้ำตก ใช่
เขาให้มีน้ำอยู่สองน้ำก็คือน้ำตุ๋นคือน้ำตุ๋นยาจีนกับน้ำตกเนี่ยคือใส่เลือดเข้าไปแล้วก็
ผมขอคลุกหน่อย
ผสมรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดอะไรอยู่นั้นหมดแล้ว
นี่เกาเหลาชามไม่กี่บาทเนี่ยลองดูเด็ เรื่องราคาไม่ต้องคุยเห็นใบราคาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
60 บาท
โอ้ยคุ้มค่าคุ้มราคามาก
60 บาท
คือบางคนได้ยินราคาแต่ว่ายังไม่เคยมาก็แบบว่าเอ้ยแพงหรือเปล่า
อันนี้เนื้อนะครับเนื้อนี่ก็เนื้อนะครับ
ใช่ บอกเลยว่านี่ถ้าอยู่กรุงเทพนี่เป็นร้อยนะ
เป็นร้อยครับเป็นร้อย นี่แล้วก็นี่ ก๋วยเตี๋ยว50 บาท60 บาท ชามเล็ก29 บาท
แต่ผมแนะนำเลยบอกว่าเส้นบะหมี่เนี่ยคือเด็ดเด็ดโคตร
อันนี้คือบอกก่อนส่วนตัวชอบกินเปรี้ยว ชอบกินเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดนิดๆเปรี้ยวหวานเผ็ดนิดๆแต่โดยรวมน้ำตกเนี่ยเขาปรุงมาให้เราอ่ะ ใส่พริกป่นเพิ่มนิดนึงพริกน้ำส้มหน่อยนึงผมว่าโอเคนะ
อืม อืม โอ้แสดงว่ากินรสชาติเดียวกันเลย
คล้ายๆกันพี่เปรี้ยวหวาน จริงๆเป็นคนไม่กินเผ็ด
ของผมตักไม่ค่อยเยอะอ่ะ
พอผมปรุงแค่นี้พอ
ใช่แล้ว
พริกเขาเผ็ดอยู่แล้ว
ผมตักน้อยด้วยพี่ถ้าน้ำตกก็นิดเดียวอ่ะแต่ถ้าใส่ก็เยอะหน่อยแต่ถ้าน้ำเนี่ยก็จะเยอะหน่อยถ้าน้ำนี่ก็จะยุบยุบยุบเยอะกว่าน้ำตก ครับอันนี้ไม่อร่อย
ร้อน
<laughs>
ร้อน จังหวะตะกะแดกพอดี
เนื้อดีมาก
คือร้านนี้แม่งใส่ใจเว้ย จะบอกพี่น้องก่อนร้านนี้แม่งใส่ใจ เจ้าของแม่งบริหารงานเอง ดูแลการผลิตเอง ทุกอย่าง การลวกเส้นการซื้อของ ซึ่งมันหายาก พอกินไปเนี่ย รสชาติน้ำหรือเนื้อทุกอย่างแม่งค่อนข้างที่จะ
ไม่เคยใส่ herb
ใช้ว่า perfect ก็ได้นะ แม่งดีมากดีมาก
แล้วลูกชิ้น
อันนี้ ลูกชิ้นแม่งทำเองทุกลูกอ่ะไม่มีกลมนะ
ใช่แต่ละลูกนี่หน้าตาจะไม่เหมือนกันเลย
นี่
<laughs>
ลูกชิ้นแม่งทำเองหมดทุกลูก เจ้าของแม่งเพี้ยน ผมบอกเลย โคตรเพี้ยนเจ้าของอ่ะ
เนี่ย ของพี่เบี้ยวน้ำ
ลูกชิ้นจะเป็น feel แบบว่า
ของผมเนี่ย
feel นวดมืออ่ะ
ใส่ซีอิ๊วนะไม่จำปีเลย
ต้องมาลองกันเอง มันจะแบบกัดไปสู้ลิ้นนิดหน่อยสู้ฟัน
ผมเนี่ยไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
แล้วก็ฉ่ำ ไม่มีแป้ง
ใช่มันแสบ
เต็มขวดอยู่เลย
ฉ่ำจริงไม่มีแป้ง อร่อย แม่ง ส่วนเกาเหลานี่นะ เกาเหลาเนี่ยผมมากินบ่อยตัวเนี้ยกินบ่อยมาก
ของพี่กี่ช่อง
สั่งมาให้แบบทีมงานดูเฉยๆว่าผมชอบกินแบบนี้เผื่อเวลามันมากินเองฝากมันซื้อ อันนี้เป็นยาจีนครับยาจีน
อ๋อ
น้ำซุปแม่งดีมาก
ไม่งั้นต้องรอเนาะ
ดีมาก ตัวนี้ที่เขาล่ำลือกันเส้นบะหมี่ เส้นของครับพี่ เส้นบะหมี่ อันนี้ผมสั่งเหมือนพี่เจตมาเส้นบะหมี่เพราะพี่เจตแกรีวิวย่านนี้เยอะ
ก็เหมือนกันเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นลอง
คนมหาชัยคนพื้นที่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เจ้าถิ่นแนะนำเลย วันนี้แม่งฟุกจริงมาเจอ
มือยังสั่นอยู่เลย
แกนั่ง งงเลยใส่ชุดราชการงงเลย
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ว่าเขาทำรับราชการใช่งง
นั่งหันหลังด้วย
บางทีเราคนเดียว
เจอกัน
ที่อยู่หน้าเตา
นี่เส้นบะหมี่แม่งเด้งๆใสๆ ตอนนี้คลุกปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูดน้ำพวกน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปอีกหน่อยนึง คิดว่าเส้นแม่งบะหมี่ไข่ แล้วก็ตอนนี้มันดูดน้ำเข้าไปแล้ว
สดเนาะ
รสชาติแน่ติดเข้าไปในเส้น
ด้วยความที่เส้นมันละเอียดอ่ะมันก็เลยทำให้มีร่องระหว่างเส้นเยอะมากแล้วน้ำซุปมันก็จะอยู่ข้างในนั้น
บะหมี่ลวกดี
มาก
บะหมี่ลวกดี คือลองดูเดี๋ยวเจ้าของแม่งติดปะล่ะ เพี้ยนด้วย ทำเองเลือกของเอง
อือหือ
เหมือนร้านนี้เลยเหมือนร้านคั่วไก่ของเขาเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะ
เอ็นแก้วละลายในปาก
ไม่ยังซื้อของเองเหมือนกันอยู่ดีเครื่องในนี่เครื่องในขอบกระด้ง ผ้าคีริ้ว
เขาทำสะอาดนะเครื่องใน ถ้าที่ไหนทำไม่สะอาดมันมีกลิ่นด้วย
คือเนี่ย
พี่ที่ขยับเข้ามาเพราะว่าแบบ
แม่งอร่อยอร่อยหมดเลย สำหรับผมนะ ส่วนพี่น้องที่ดูเนี่ย ผมว่าลองดูลองมาชิม ถ้าไม่ดีก็ครั้งเดียวพอ
แต่เพื่อน
เดี๋ยวหาว่าเราอวย
มีเพื่อนมาเขาบอกว่า
เดี๋ยวหาว่าเราอวย
ไม่เก่าเลย
อยากให้มาลองกะเพราด้วย
เก่าไปแล้วอ่ะ
กะเพราเนี่ยบีบมะนาว จริงๆมะนาวแม่งไม่ขี้เหร่ พอบีบปุ๊บแม่งดึงรสชาติ มันจริงๆมันเขาเรียกว่าเทคนิคดีกว่าพอดีผมใช้มาก่อนผมรู้ บีบปุ๊บเพิ่มเปรี้ยวนิดหน่อย แล้วก็พอดีกะเพราเนี่ยมันต้องผัดกับน้ำปลา ทุกอย่างแม่งละมุนครบรสขึ้น ยังไงเนี่ยผมฝากเลยร้านซุ้มก๋วยเตี๋ยวร้านซุ้มก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวผมขอพาไปแนะนำเจ้าของแป๊บนึงตอนนี้มันเริ่มซาละมันเริ่มซาละ เดี๋ยวผมขอพาไปแนะนำอีกทีหนึ่ง
พาไปดูฝาแฝด
ได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำแผนที่ช่องทางการมากินในรายการของเราโอเคครับมาครับนี่ลูกค้าเริ่มซาแล้วเราได้ไปเจอเจ้าของแล้วเดี๋ยวขอคุยแป๊บหนึ่งก่อนปิดรายการนะครับเดี๋ยวจะฝากร้านด้วยครับเชิญครับนี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมบอลนะครับเป็นเจ้าของร้านซุ้มก๋วยเตี๋ยวครับที่นี่เปิดทุกวันครับตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นครับให้ริมทางรถไฟครับถนนเดิมบางแถวนี้ใช่ฮะแถวนี้เขาจะเรียกว่าช่วงณรงค์มิตร
อะไร ถนนเดิมบาง ณรงค์มิตร
หมู่บ้านณรงค์มิตรครับแวะมาทานได้ครับ
อร่อยมากครับพี่บอล
ยินดีต้อนรับขอบคุณมากครับพี่โอ๊ตขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยังไงเดี๋ยวแผนที่การเดินทางมาลองมาชิมเนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วกันยังไงวันนี้ปิดรายการด้วยพี่บอลนะครับ
ครับผม
ฝาแฝดผมเอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ